แล้วตรงนี้ค่ะครบ4สีเลยค่ะ4สีประชันหน้ากันนะคะแดงม่วงดำฟ้าไอ้ดำมันต่อยหัวไอ้นี่มันเป็นนักมวยเก่าวะเนี่ยฮะส่วนไอ้ม่วงตรงนี้ไม่เอาอะไรเลยแล้วโอ้โห ไม่อยากจะพูดหันหน้าไปเจอแต่แดงโอ้โหแดงเต็มไปหมดยกที่หนึ่งเริ่มทุกคนแล้วมันจะเหลือแค่สีม่วงกับสีแดงสีดำยังอยู่ในวงค่ะเรายังเห็นสีดำยืนพันยาอยู่แล้วก็โดนฟันมาด้วยนะคะตรงนี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะจะมาทำกิจกรรมนะคะให้กับคนที่รับชม stream อยู่นะไม่ว่าจะเป็นใน TikTok YouTube Fanpage นะคะแล้วก็ใน Twitch เนาะโดยแต่ละช่องทางเนี่ยจะต้องแต่งตัวตามนี้นะคะใน TikTok ต้องใส่ชุดสีดำล้วนนะคะเสื้อสีดำกางเกงสีดำใน YouTube ใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีแดงใน Fanpage ใส่เสื้อสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะส่วนใน Twitch นะคะใส่สีม่วงนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เข้าห้องมาเล่นกิจกรรมนี้ได้เนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของแต่ละช่องทางนะคะต้องมาดูกันค่ะว่ากิจกรรมวันนี้นะคะช่องทางไหนจะได้รับชัยชนะไปค่ะต้องมารอติดตามชมติดตามเชียร์กันนะคะสามารถรับชม stream ได้นะคะสร้างห้องเนี่ยจะมีทุกๆวันเสาร์นะก่อนจะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะแยกกันแบบนี้ทุกคน ใครที่รับชมผ่าน TikTok นะคะ ให้แต่งตัวใส่ชุดสีดำทั้งตัว เสื้อดำกางเกงดำ ใครที่ดูอยู่ใน Fanpage ให้ใส่สีฟ้า ใครที่ดูจาก YouTube ให้ใส่สีแดง ส่วนใครที่อยู่ใน Twitch ให้ใส่สีม่วงตามสีของแต่ละแพลตฟอร์ม ถ้าแดงก็ขอให้แดงทั้งสองส่วน เสื้อแดงกางเกงแดง เสื้อม่วงกางเกงม่วง เสื้อดำกางเกงดำ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นตัวแทนจากตรงนี้ตรงนี้เราจะได้เชียร์กันถูกไง ถูกไหมโอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นกฎก่อน ให้เวลาทุกคนไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็แค่นั้นพอให้เปลี่ยนชุดพอหน้าโปรไฟล์ไม่ต้องแต่ว่าทุกคนคะพี่ขอความร่วมมือนะว่าเล่นอาวุธประชิดเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์นะเราห้ามหยิบปืนจากในกล่องมาเล่นเด็ดขาดนะคะช่วยกันเนาะเราจะได้เล่นกันแบบสนุกสนุกจะได้มาสร้างห้องให้พวกเราเล่นได้ตลอดเนาะว่าน้องๆของพี่พี่เชื่อใจอยู่แล้วว่าเราไม่มีคนเกรียนนะคะเพราะปกติไอ้พวกเกรียนเนี่ยมันตายห่าตลอดเลยนะถ้าเกิดเจอรถก็พังรถนะคะถ้าใครเจอปืนก็ยิงกระสุนทิ้งไปเลยนะมันจะได้ไม่มีคนเอามาใช้เนาะห้ามพกปืนห้ามแบกปืนติดหลังด้วยพี่ว่านะในห้องอ่ะมันต้องมีกบฏแน่เลยดูในทูบแต่ว่าใส่ชุดสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราให้ใส่ชุดได้แค่สีสีนะคะทุกคนสีสีนะใครที่ดูในสีแดงนะคะก็ให้ใส่ชุดสีแดงนะใครที่ดูในสีม่วงก็ให้ใส่ชุดสีม่วงใครที่ดูในสีดำก็ให้ใส่สีดำนะใครที่ดูในสีฟ้าก็ให้ใส่ชุดสีฟ้านะคะคาตานะมาเชเต้นะคะเคียวนะคะกระทะไม้เบสบอลมีดบินใช่อันนี้คืออาวุธประชิดทั้งหมดเลยเล่นนอกวงได้ไหมได้ค่ะแล้วใช้ก้าได้ไหมครับใช้ได้ค่ะพันยานอกวงได้ไหมได้ค่ะเล่นยังไงก็ได้ให้ได้ที่หนึ่งที่สองมาเล่นเลยทุกคนมาเริ่มกันเลยถ้าเพื่อนที่เป็นสีเดียวกันใช่ไหมฆ่าได้ครับแต่แค่เราจะดูเฉยๆว่าตัวแทนจากสีไหนนะคะจะเป็นฝ่ายได้แชมป์ในเกมนี้ไปตัวแทนจากสีดำอ่ะค่อนข้างน้อยนะสีแดงกับสีม่วงเนี่ยสีแดงสีฟ้าเนี่ยอย่างเยอะเลยทุกคนเอาละค่ะสีแดงเดินมานะคะถึงแม้จะใส่สีเดียวกันนะคะแต่ว่าไม่มีแบบพันธมิตรกันนะไม่เอานะ
พี่จ้ามีคน พี่จ้าส่งดาวเจ้า
BBTH นะคะแก๊งนี้นี่สีแดงนะคะยกแทนมาเลยนะคะแยกย้ายครับแยกย้าย อันนี้สีม่วงนะคะ มาพ่อหนุ่มสีดำกับ ตัวละครฟอร์ดและเองไม่เอา skill อื่นมาเลยหรอมาแบบเป็นฟอร์ดล้วนๆเลยนะเนี่ยฟอร์ดหรืออดัมวะหันหน้ามาดิพี่แบบสีนี้มันผิวพี่ฟอร์ดไม่เอาวะ โอเคหน้าลาย paint มาด้วย พี่เคยแสดงหนังไหมครับไม่เคยครับเคยแต่ไปเป็นตัวประกอบใน MV เพลงครับโอ้โหคนนี้แบบไม่ค่อยเอาอกเอาใจความม่วงเท่าไหร่เลยนะคะให้ม่วงมาทั้งหัวทั้งตัวและรองเท้าแล้วตรงนี้ค่ะครบ4สีเลยค่ะ4สีประชันหน้ากันนะคะแดงม่วงดำฟ้าแต่ว่าฟ้าหายไปจากจอพี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือแค่ม่วงกับดำกับแดงเมื่อกี้ส่วนไอ้ฟ้านะคะไอ้ฟ้ากับไอ้ม่วงค่ะม่วงมันเถื่อนจังวะม่วงแม่งไล่ฟันอย่างเดียวเลยดูดิไอ้ม่วงไล่ฟันอย่างเดียวเลยอะม่วงมันตึงเยสม่วงมันตึงว่ะอย่าว่าแต่ม่วงมันตึงเลยไอ้ดำมันเป็นนักสู้เองดูก่อนเมื่อกี้มันใช้หมัดไล่ต่อยแต่ตอนนี้มันถือไม้แล้วถือไม้ได้ไม่นานมันก็ปล่อยแล้วเนี่ยมันจะเอามันจะต่อยมันเอาก้ามามันจะต่อยนะคะมันจะต่อยจังหวะนี้นะคะโดนไล่ฟันรัวๆค่ะไอ้ดำมันโดนไล่ฟันค่ะไอ้ม่วงนะคะต่อแล้วก็วิ่งไปไอ้ดำไม่รู้จะเอาใครดีไอ้ดำวิ่งหาทุกคนเลยเขาวิ่งหนีหมดดิไอ้ดำไปละไอ้ดำไล่ตบตูดไอ้แดงละจังหวะนี้ไอ้แดงก็วิ่งสู้ไป ไอ้ดำเลือดก็ไม่มีนะดู อันนี้ skill อะไรอะได้รับ HP พิเศษช่วยอู้หูไอ้ดำมันต่อยหัวแตกค่ะไอ้ดำมันต่อยหัวไอ้นี่มันเป็นนักมวยเก่าวะเนี่ยฮะส่วนไอ้ม่วงตรงนี้ไม่เอาอะไรเลยเปิดคอนเสิร์ตเล่นคนเดียวแล้ว ไม่ยิงปืนนะจ๊ะไม่ยิงปืนนะ เอาจังหวะคว้างปืนทิ้งครับโดนต่อยเป็นหนึ่งหมัดจะตายห่าแล้วครับน้องลำดวนพี่แจ็ค เรียกพี่แจ็คอีกแล้วเหรอ พี่ชื่อจัดมินนะพิมพ์จัดจัดนี่คือพี่ยังพอจัดจัดจันนี่คือยังพอเข้าใจได้นะแต่แจ็คนี่มาจากไหนก่อน ตรงนี้เหลือ30คนค่ะรู้สึกว่าเห็นสีม่วงกับสีแดงเยอะมากเลยนะคะสีดำนี่เหมือนจะเท่าที่จำได้คือหายไป1คนนะแต่ไม่รู้ว่าจะยังเหลืออยู่อีกเยอะขนาดไหนนะคะแต่แถวนี้สีแดงมันเถื่อนมันเยอะเกินสีแดงอย่างเยอะโอ้โห อันนั้นคำคมใช่ เอ็มน่าสร้างอีกไหมสร้างอีกค่ะ อะดิม่วงไอ้ฟ้าแทนที่มันจะพากันตัดแดงเนาะแทนที่มันจะพากันตัดแดงจริงๆแม่งเอากันเองก่อนเลยม่วงกับฟ้าตอนแรกเห็นสีแดงอยู่ข้างบนตอนนี้สีฟ้าขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะตอนนี้สีแดงเริ่มทยอยขึ้นไปด้านบนกันแล้วสุดท้ายแล้วนะคะจะมีคนได้รับรางวัลเพียงแค่2คนเท่านั้นนะในเกมนี้แล้วโอ้โห ไม่อยากจะพูดหันหน้าไปเจอแต่แดงโอ้โหแดงเต็มไปหมด ไปแถวนี้โซนนี้ม่วงเยอะโซนนี้ม่วงเยอะม่วงเดินด้วยกันว่ะม่วงอยู่ใกล้ๆกันสักพักฟันกันเองพี่ว่าสีดำเหมือนจะเหลือแค่คนเดียวนะคะเอาใจช่วยทางฝั่งของสีดำด้วยละกันนะคะตัวแทนจากสีดำไม่แน่นะอาจจะฟลุกได้ที่1ก็ได้นะและสีดำก็โดนลุมครับสีดำไปนู่นแล้วครับ ใครก็ได้ครับสีดำบอกจุกจุกตูดเลยครับสีแดงเยอะเกินสีฟ้าก็เหมือนจะไม่เหลือแล้วนะสีฟ้าหมดแล้วหรือเปล่าพี่ไม่เห็นสีฟ้าเลย เหมือนว่าสีฟ้าจะหายออกไปจากโอ้สีฟ้าแตกเอ้ยยังสีฟ้ายังเหลืออยู่1คนเหมือนกันค่ะ สีฟ้าเหลือ1คนนะคะ ถ้าเรียงตามจำนวนนะคะสีฟ้ากับสีดำเนี่ยอย่างละ1เนาะสีแดงเหลืออย่างเยอะเลยนะคะรองลงมาก็เป็นสีม่วงสีม่วงมัน4คนมา 4-5 คนเอาละค่ะสุดท้ายแล้วนะคะสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็ต้องมารอดูกันเลยครับขอจับภาพไปดูที่ สีม่วงเอ้ยสีดำดีกว่า สีดำ เอาเรียบร้อยสีแดงตายคาตาพี่เลยเมื่อกี้เอาละค่ะยกที่1เริ่มทุกคน ไปโลดวงนี้นะคะเดี๋ยวจะไม่มีวงต่อไปแล้วนะคะต้องใช้ชีวิตกันแล้วค่ะแล้วมันจะเหลือแค่สีม่วงกับสีแดงสีดำยังอยู่ในวงค่ะเรายังเห็นสีดำยืนพันยาอยู่แล้วก็โดนฟันมาด้วยนะคะตรงนี้เรียบร้อยค่ะค่อยๆหายค่อยๆตายกันไปทีละคนนะคะนอนพันยาแข่งกันค่ะสีฟ้าดองไปแล้วนะยังเหลือสีแดงอยู่สีแดงยังอยู่ไอพอร์ตยังอยู่ค่ะอุดไม่ไหวแล้วอุดไปก่อนแล้วเหลือเดอะเบนค่ะเดอะเบนก็ไปเหมือนกันแล้วเหลือไอ้หยกอีกแล้วอ่ะ ไอ้หยกอีกแล้วอ่ะอาวุธประชิดที่ไรนี่คือไม่มีใครเอาไอ้หยกลงเลยนะคนที่ได้รางวัลนะคะคือหยกซ่ากับไกด์หรือกิวไกด์กับกิวนะคะเป็นฝ่ายได้รับรางวัลเนาะเดี๋ยวพี่เติมให้นะแป๊บหนึ่ง สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมแบบนี้นะคะเจอกันทุกวันเสาร์นะคะเวลา 10 โมงเช้านะเป็นต้นไปส่วนวันอาทิตย์เราจะ take care นะ 10 โมงเช้าเช่นกันค่ะถ้า 10 โมงเช้าไม่มาเจอเนี่ยเจอกันอีกทีตอนบ่ายนะทุกคนเผื่อพี่ไม่ตื่น แต่จะพยายามตื่นมา 10 โมงเช้านะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ